กว่าจะได้หมูตุ๋นที่นุ่มเด้งสู้ฟันสู้ลิ้นไม่เปื่อยเละเปื่อยยุ่ยเหมือนใช้หม้อแรงดันนุ่มละมุนเหมือนไปกินร้านดังต้องใช้เวลาเคี่ยวเวลาตุ๋นพอสมควรนะครับแต่ของดีของอร่อยนานแค่ไหนก็รอได้ใช่ไหมครับวันนี้งบน้อยอร่อยด้วยพาเพื่อนๆมาทำหมูตุ๋นสูตรเด็ดบอกละเอียดทุกขั้นตอนพร้อมแล้วก็ตามมาครับไปครับ ส่วนผสมของหมูตุ๋นนะครับก็มีชิ้นส่วนหมูครับ อันนี้เป็นส่วนเนื้อขั้วตับนะครับจะเป็นชิ้นแบบนี้นะครับอันนี้ที่นิยมตุ๋นกันมากที่สุดนะครับ เป็นส่วนขั้วตับหรือกระบังลมหมูนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็วันนี้จะใช้เป็นน่องลายครับ ฟังไม่ผิดนะครับเป็นน่องลายหมูครับหมูก็มีน่องลายนะครับ ก็เป็นเนื้อส่วนน่องนะครับ มีในส่วนน่องลายแล้วก็เนื้อที่ติดน่องลายนะครับเนื้อส่วนน่องนะครับ มันจะมีมันแทรกนะครับมีพังผืดนะครับ ก็อร่อยนะครับ นี่ครับน่องลาย เครื่องสมุนไพรนะครับที่เราจะใส่นะครับวันนี้ผมไม่ใส่เยอะนะครับมีกระเทียมครับ ข่าแก่ครับข่าแก่ก็หั่นเป็น4ส่วนแบบนี้นะครับแล้วก็บุบพอแตกนะครับกระเทียมไม่ต้องบุบก็ได้นะครับเพราะว่าเราตุ๋นนานมันก็เปื่อยอยู่แล้วครับ พริกไทยครับจะใช้เป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้นะครับ มีโป๊ยกั๊กครับเป็นดอกแบบนี้ครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับพวกเครื่องหอมนะครับ อันนี้ผมใส่ไป 4-5 ดอกนะครับ แล้วก็อบเชยครับ ประมาณสัก2ข้อมือนะครับสัก4แท่งครับ แล้วก็ลูกกระวานครับสำหรับลูกกระวานนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับใน2ส่วนนี้นะครับมันอยู่ในส่วนเครื่องพะโล้อยู่แล้วนะครับ เราซื้อเครื่องพะโล้มาก็ได้แล้วครับ แล้วก็ข่าแก่กับตะไคร้ไก่นี้เอาไว้ลวกหมูนะครับหมูเราจะลวกก่อนนะครับก่อนจะตุ๋น ส่วนเครื่องปรุงของเรานะครับก็จะมีน้ำตาลทรายครับใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับจะอร่อยนะครับซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวเกลือป่นซีอิ๊วดำน้ำตาลกรวดครับถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำตาลกรวดนะครับใช้แต่น้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับเรามาเริ่มที่ในส่วนเนื้อหมูกันก่อนเลยนะครับสำหรับน่องลายนะครับน่องลายแล้วก็กับเนื้อส่วนน่องนะครับ ที่ส่วนที่ติดกับน่องลายนะครับมันจะติดกันนะครับส่วนนี้ครับ เราได้มาแล้วนะครับเราก็มาล้างแค่น้ำสะอาดนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนเนื้อนะครับเหมือนกับเนื้อหมูทั่วไปนะครับล้างให้สะอาดก็ใช้ได้เลยครับ แต่ในส่วนของกระบังลมนะครับส่วนกระบังลมนะครับอันนี้มันจะเป็นส่วนเหมือนกับเครื่องในนะครับ เนื้อขั้วตับนะครับหรือว่าแม่ค้าก็จะชอบเรียกว่ากระบังลมนะครับ มันจะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ครับติดกันนะครับมี2ชิ้นนะครับซ้ายขวานะครับ ครับแล้วก็มีพังผืดแบบนี้ครับ อันนี้เราต้องล้างให้ดีหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีความคาวเหมือนกับเครื่องในนะครับ ก่อนที่เราจะล้างนะครับเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับตัดครึ่งนะครับ มันจะเป็น2ข้างนะครับเป็น2ซีกนะครับ ก็ให้เราตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ เราก็มาตัดครึ่งอีกทีนะครับ พังผืดนี่เวลาเราไปตุ๋นแล้วนะครับมันจะอร่อยนะครับมันจะมีความนุ่มหนุบหนับนะครับ นี่ครับ พอตัดครึ่งเสร็จแล้วเราก็จะได้4ชิ้นนะครับ อันนี้ต้องล้างให้สะอาดนะครับล้างไม่สะอาดจะมีกลิ่นนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการตุ๋นนะครับ ทำร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปก็จะใช้วิธีแบบนี้ครับก็ให้เราล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับล้างให้สะอาดก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใช้เกลือครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็น้ำส้มสายชูครับ ใส่ลงไปพอประมาณนะครับแล้วก็คลุกเคล้าขยำครับ ขยำจนเกลือละลายนะครับ ทำแบบนี้ครับแล้วแต่ว่าเราต้องการสะอาดมากน้อยขนาดไหนนะครับทำซ้ำก็ได้ครับ2 รอบ 3 รอบครับ แต่ถ้าใครเห็นว่ามันสะอาดแล้วรอบเดียวสะอาดก็โอเคครับก็ใช้ได้ครับ จนเราดมดูจนไม่มีกลิ่นนะครับก็ให้เลือก ในส่วนกระบังลมที่สดนะครับกระบังลมหรือขั้วตับเนี่ยครับ ผมจะชอบติดเรียกกระบังลมนะครับเพราะว่าแม่ค้าในตลาดนี่ จะชอบเรียกกระบังลมนะครับภาษาทั่วไปที่เขาใช้ก็คือเป็นเนื้อส่วนขั้วตับนะครับเป็นขั้วตับนะครับ จะนิยมตุ๋นมากที่สุดครับ ขยำเสร็จแล้วแบบนี้ครับเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาดครับ เตรียมมาต้มมาลวกอีกขั้นตอนหนึ่งครับยังไม่ได้ตุ๋นนะครับ ครับหลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ไร้กลิ่นแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องไปลวกต่อก่อนอีกนะครับให้แน่ใจครับให้ไม่มีกลิ่นเลยนะครับสมมติว่าเราไปทำขายหรือทำกินเองก็ช่างครับทำขายกับทำกินเองก็เหมือนกันครับใช้สูตรเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมลวกกันครับ วิธีลวกขั้วตับหมูนะครับก็ให้เราตั้งน้ำนะครับตั้งน้ำให้พอร้อนแบบนี้ครับ ไม่ต้องเดือดนะครับใส่ตะไคร้ลงไปครับตะไคร้กับข่าแก่นะครับเกลือป่นครับใส่กระบังลมเลยนะครับ ใส่กระบังลมหรือใส่ขั้วตับเนี่ยครับ ผมจะเรียกอยู่2อย่างนี้นะครับไม่ต้องสับสนนะครับกระบังลมหรือขั้วตับก็คืออันเดียวกันนะครับ เราก็หั่นเป็น4ชิ้นนะครับใส่ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับเพราะถ้าน้ำเดือดนะครับเราใส่น้ำเดือดจัดๆเนี่ยครับเวลาเราใส่กระบังลมเนี่ยครับ มันจะเป็นพังผืดนะครับเป็นส่วนพังผืดนะครับมันจะหดตัวรุนแรงนะครับ พอมันหดตัวรุนแรงนี่คือมันจะเหนียวนะครับเราต้องใช้เวลาตุ๋นนานนะครับ ให้เราสังเกตนะครับเวลาเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านหมูตุ๋นหรือร้านเนื้อตุ๋นนะครับเวลาเขาต้มเนื้อนะครับเขาจะต้มเป็นชิ้นใหญ่นะครับ เขาไม่ได้ต้มเป็นชิ้นเล็กนะครับเพราะว่ามันจะมีความนุ่มมากกว่านะครับถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วเราไปต้มเราไปอะไรแบบนี้ครับมันจะหดตัวมันจะไม่มีความนุ่มเด้งนะครับ มันไม่มีพื้นที่ข้างด้านในนะครับให้มันนุ่มนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้มเนื้อตอนน้ำยังไม่เดือดนะครับเขาตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ใส่น้ำเขาก็ใส่เนื้อเลยครับ เขาไม่ได้รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวคาวครับเพราะว่าน้ำนี้เราลวกแล้วเราทิ้งอยู่แล้วครับเราไม่ได้ใช้ครับพอน้ำเดือดพล่านอย่างนี้นะครับเราก็ปล่อยให้เดือดสักแป๊บครับ ประมาณนาที2นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราตักออกนะครับ ตักกระบังลมออกครับไปล้างน้ำสะอาดนะครับตักออกไปล้างน้ำให้สะอาดเลยครับ ในส่วนของเครื่องหอม3อย่างของเรานะครับคืออบเชยโป๊ยกั๊กแล้วก็ลูกกระวานนะครับเราจะนำมาคั่วก่อนนะครับสำหรับเครื่องหอมนะครับ คั่วด้วยไฟอ่อนๆนะครับให้เราคั่วจนเราได้กลิ่นหอมนะครับได้กลิ่นหอมของเครื่องหอมนะครับ เหมือนเราดึงน้ำมันหอมของมันออกมานะครับถ้าเราไม่คั่วเนี่ยเวลาเราไปตุ๋นแล้วมันจะหอมน้อยกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่รวมกับพริกไทยนะครับ เนี่ยครับห่อผ้าขาวนะครับทีนี้เราก็จะมาตุ๋นกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะตุ๋นเนื้อหรือตุ๋นหมูนะครับ เนื้อตุ๋นหรือหมูตุ๋นนะครับใช้วิธีเดียวกันได้เลยครับให้เราตั้งน้ำครับพออุ่นๆครับไม่ต้องเดือดนะครับ เพราะว่าถ้าเดือดนี่ไม่ว่าเนื้อหรือหมูครับจะหดนะครับเราจะต้องใช้เวลานานนะครับ ก็เราใส่ในส่วนของน่องลายครับน่องลายหมูนะครับใส่ลงไปก่อนเลยครับ ไม่ต้องกลัวคาวครับผมรับรองว่าไม่มีคาวครับ อันนี้เป็นเนื้อส่วนน่องนะครับที่ติดกับน่องลายนะครับ นี่ครับน่องลายครับ แล้วก็ตามด้วยกระบังลมนะครับหรือขั้วตับนะครับที่เราลวกไว้นะครับ แตกหม้ออีกแล้วครับอันนี้ เสร็จแล้วนะครับให้เรารอให้เดือดก่อนนะครับ ค่อยใส่เครื่องสมุนไพรนะครับ ในตอนนี้นะครับให้เราใส่แค่เกลือนะครับเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ที่ผมไม่ให้ใส่เครื่องสมุนไพรหรือว่าพวกกระเทียมหรือว่าข่าแก่ อะไรพวกนี้ลงไปก่อนนะครับรอให้เดือดก่อนนะครับเวลาเราจะช้อนฟองนะครับมันจะมีฟองอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเราช้อนฟองเราจะได้ช้อนสะดวกนะครับช้อนฟองเสร็จแล้วก็ค่อยปรุงค่อยใส่เครื่องสมุนไพรนะครับ สำหรับเนื้อตุ๋นหรือหมูตุ๋นนะครับที่เขาตุ๋นเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไปตุ๋นนะครับมันจะมีความนุ่มกว่านะครับมันจะให้ความนุ่มมากกว่านะครับเขาจะตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะครับ เมนูตุ๋นเนี่ยครับไม่ว่าเราจะตุ๋นอะไรครับต้องใช้ไฟอ่อนที่สุดนะครับในการตุ๋นใช้เวลาตุ๋นนะครับ เพราะถ้าเราไปเร่งไฟแล้วเราไปใช้หม้อแรงดันหม้ออะไรนะครับเคยมีคนแนะนำผมนะครับว่าให้ใช้หม้อแรงดันนะครับผมไม่ใช่ไม่รู้นะครับผมก็รู้อยู่ครับว่ามีหม้อแรงดันนะครับมันช่วยประหยัดเวลาได้นะครับแต่เนื้อที่ได้นะครับหรือหมูที่ได้นะครับมันจะเป็นคนละแบบกันครับ มันจะเปื่อยยุ่ยนะครับมันไม่เปื่อยนุ่มนะครับคำว่าเปื่อยนุ่มนะครับเนื้อตุ๋นนะครับมันไม่เหมือนเนื้อเปื่อยนะครับ เนื้อเปื่อยนี่คือเปื่อยยุ่ยเปื่อยเละนะครับแต่สำหรับเนื้อตุ๋นนะครับมันจะเปื่อยนุ่มเด้งนะครับคือที่เขาเรียกนุ่มเด้งนุ่มเด้งนะครับดูเหมือนจะไม่เปื่อยนะครับแต่มันนุ่มนะครับ ทานแล้วมันจะนุ่มละลายในปากนะครับ คือ ก็อธิบายได้ประมาณนี้นะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวดังๆร้านก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆนะครับ ทำไมเขาถึงตุ๋น10 ชั่วโมงตุ๋น8 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ตุ๋นข้ามคืนอะไรแบบนี้ครับเพราะเขาต้องการความนุ่มเนี่ยครับ พอน้ำเดือดขึ้นมานะครับมีฟองก็ให้เราช้อนฟองออกให้หมดนะครับ เราจะใช้ไฟกลางๆไปสักพักนะครับช่วงที่เราช้อนฟองนะครับ ไล่ให้ฟองมันออกมาให้หมดเลยนะครับ ที่เป็นฟองนี้ก็คือเป็นคราบคาวคราบเลือดนะครับเป็นคราบเลือดที่อยู่ในเนื้อหรืออยู่ในกระบังลมนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนทำให้คาวนะครับ เราก็ช้อนออกให้หมดเลยครับพอเราช้อนฟองเสร็จแล้วนะครับใส่กระเทียมกับข่านะครับใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ น้ำตาลกรวดครับ ให้เราเหลือน้ำตาลทรายไว้นะครับให้เราต้มไปจนหมูเราเริ่มสุกนะครับเราถึงจะใส่น้ำตาลทรายนะครับเพราะไม่งั้นมันจะไปมัดนะครับ ปิดท้ายที่ห่อเครื่องหอมของเรานะครับ นี่ก็ให้เราปิดฝานะครับการปิดฝานี่ทำให้เราไม่ต้องใช้แก๊สแรงนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับเราจะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะครับในการตุ๋นนะครับผมจะให้ดูนะครับว่าอ่อนประมาณนี้นะครับคือให้เราหลีถ้าหลีมากกว่านี้ก็ดับแล้วครับอ่อนประมาณนี้ครับไม่มีเปลืองแก๊สครับให้เราปิดฝาตุ๋นไปนะครับ ประมาณ45นาทีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบนึงครับหลังจากเราตุ๋นหมูของเรามาได้ประมาณ45นาทีนะครับ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านทั่วซอยแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับมันก็จะเริ่มสุกนะครับแต่ยังไม่เปื่อยนะครับ ยังไม่เปื่อยได้ที่นะครับ ให้เราตักเนื้อหมูออกนะครับเพื่อที่จะไปหั่นเป็นชิ้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับตุ๋นเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มาหั่นแล้วก็ไปตุ๋นอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะนุ่มมากเลยนะครับ อันนี้ทำสูตรร้านดังเลยนะครับ สูตรร้านก๋วยเตี๋ยวดังเลยนะครับ หลังจากเราตักเนื้อหมูออกแล้วนะครับก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปครับ ช่วงที่เรารอเราหั่นเนื้อนะครับเราก็ปิดฝาตุ๋นไว้เหมือนเดิมครับเราจะมาหั่นหมูของเรานะครับ อันนี้เป็นส่วนขั้วตับนะครับ ส่วนนี้ส่วนที่เป็นก้อนนะครับเป็นก้อนลูกนี่ครับมันก็จะหั่นครึ่งอย่างนี้ครับ มันเริ่มใกล้จะเปื่อยแล้วนะครับจะมีความนุ่มนะครับ แล้วก็ให้เราหั่นให้ติด ส่วนพังผืดไปด้วยนะครับส่วนนี้ครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ในส่วนน่องลายนะครับผ่าครึ่งนะครับ นี่ครับด้านในน่ากินมากครับ ซอยเป็นชิ้นครับเป็นแท่งเลยครับ หมูที่เราหั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับมีความนุ่มเด้งครับ ตอนนี้ก็เป็นประมาณเนื้อเปื่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นประมาณ ถ้าเทียบเป็นเนื้อก็เหมือนเนื้อเปื่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยครับจะเปื่อยประมาณนี้ครับ ยังไม่นุ่มเป็นตุ๋นนะครับตุ๋นต้องเลยเปื่อยไปนะครับต้องเลยเนื้อเปื่อยไปนะครับต้องไปอีกขั้นอีก step หนึ่งนะครับ พอหั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะนำมาใส่กับใส่หม้อเดิมก็ได้นะครับหม้อที่เราต้มเดิมที่เราตุ๋นเดิมนะครับ หลังจากเราชิมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะครับนำหมูของเรามาใส่เลยได้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับผมมีกระทะทองเหลืองอยู่นะครับผมก็จะไปตุ๋นในกระทะนะครับ ผมก็จะนำหมูของเราใส่กระทะนะครับ กระทะทองเหลืองนี่มันจะเหมาะกับการตุ๋นนะครับเหลืองมันจะนำความร้อนได้ดีนะครับเหมาะกับการตุ๋นมากนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราตักน้ำซุปของเรานะครับมาใส่ครับ ใส่ให้ท่วมเลยนะครับ เราก็จะตุ๋นต่อไปนะครับจนกว่าหมูของเราจะเปื่อยได้ที่นะครับด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับให้เดือดประมาณนี้ครับถ้าน้ำแห้งเราก็สามารถเพิ่มน้ำได้นะครับตอนเราจะตุ๋นไปอย่างน้อยอีกประมาณ45นาทีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับขั้วตับหรือว่ากระบังลมของเรานะครับกับเนื้อหมูของเรานะครับจะเป็นหมูอ่อนหมูแก่นะครับ พอเราตุ๋นมาได้อีกต่อมาอีก45นาทีนะครับน้ำก็จะแห้งลงไปก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หมูของเราก็เปื่อยตอนนี้ผมพอใจแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เปื่อยมากกว่านี้นะครับเราก็สามารถเอาน้ำซุปมาเติมเพิ่มได้ครับเพิ่มไปทีละหน่อยละหน่อยนะครับ จนเปื่อยนุ่มตามที่เราต้องการนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดี